จิ้งจกทัก
เด็กรุ่นใหม่สมัยนี้เขาบอกมีการฝังตะกงฝังตะกรุดด้วยเหรอ
เฮ้ยมีด้วยเหรอยังมี
ไปฝังที่ไหนมา
ที่วัดที่อุดรครับ
พี่นึกว่านี่อ๋อ
ใช
รู้เลยว่าวัดไห่น
วัดที่อุดรไม่จริงๆเราไปปฏิบัติธรรม
โอเค เออ
ปฏิบัติธรรมถือศีลแปดคือแม่อยากให้เราบวช
อ่ะ
อืม
แต่เราก็ยังบวชไม่ได้ถ่ายละครด้วยอะไรเงี้ยก็เลยบอกแม่ว่างั้นเดี๋ยวไปปฏิบัติธรรมก่อนสิบวันละกันอะไรเงี้ยให้แม่อะไรเงี้ยครับอืมแล้วก็ไปปฏิบัติธรรมสิบวัน
อืม
แล้วก็เลยมีโอกาสได้ฝังตะกรุด
แล้วก็เลยใช่
ฝังตรงไหนของ
ฝังแขนครับตรงท้องแขนนี้ใช่
ใต้ท้องแขน
เคยมีเหตุ
โหแต่ถอดยาก
ขออนุญาตเปิดมันถอดยากลูก
อ่ะถอดไหมได้นิดนึงได้นิดนึง แต่ว่าไม่ค่อยเห็นนะ นี่เห็นไหม
ขอโทษนะ
อืม
เนี่ยมันก็จะเป็นรอยๆขึ้นมาอย่างนี้
เออใช่เป็นเม็ดเม็ด
อืม
ทั้งหมดกี่ดอก
อันนี้ประมาณห้าครับแต่ว่ามันเป็นอันเล็กๆห้าดอกเป็นทองครับทองแท้
เป็นทองใช่ไหม ครับ
อันเล็ก
ใช่ใช่อันเล็ก
เคยมีเหตุการณ์ปาฏิหาริย์อะไรเกิดขึ้นกับเขาไหม
ๆไม่เคยนะฮะยังไม่เคยมี ยังไม่เคยมีเลยปกติ
ๆแต่ก็คือทำไว้เพื่อความสบายใจนั่นนู่น่นี่เวลาการทำงงทำงานนะเป็นกุศโลบาย
อืม ใช อืมถูกต้อง
อัน
ใน
ถูก
นี้คือ
ใจเนาะ
ต้อง
ตะกรุดปุ๊กโกะล่ะครับไปลงทองมากี่แผ่นคะหน้าทองอ่ะ
คือหนูว่าใครว่าดีก็ไปหมดอย่างอย่างเอออย่างไปนครปฐมหรือไปอะไรอย่างเงี้ยแม่ก็โอพาไป
มึงหนีไปเองอีปุ๊กโกะดูกูตบให้อีดอกวัดป่าแดดกูก็ไม่เคยไปมีมึงพวกมึงอะไปกัน
ก็แม่ไม่พาไปไง
ไม่ใช่ฉันไม่ได้
คือ
เอาละเอาละ
ไป แล้วก็เธอก็ชอบคิดไป
คือไปหลายที่ คือต้องพูดอย่างนี้ว่า ไปหลายที่มากแล้วก็คืออย่างที่บอกว่าในใจเราอะคือถ้าเกิดทำแล้วอะ เราไม่มีการลงมือทำอะแม่เนาะหมอช้างเนาะหรือว่านอนอยู่ที่บ้านเฉยๆมันไม่ได้หรอกเราก็ทำเพื่อเราแบบสบายใจมูเตลูนอกจากแบบว่าลงทั้งทองนะหน้าทองก็มีสักน้ำมันบ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ย
เออ
บุกบุกบุกมือมือไม่ต้องนั่นมากพี่แสบ
ลงไม่ลงลง ลงทองนี่บุโก
อ๋อเหรอ
ตาพี่แสบตา
ลงตรงไหน ลงลงทองนี่ลงตรงไหน
จ้ะ หน้าค่ะ
อ๋อ
มี
ลงลงเป็นไหมหรือว่าเป็นยังไง
อันนั้นใหม่อ๋อไม่ใช่ค่ะอันนั้นอันนั้นร้อยใหม่มีลงหน้าลงสาลิกาลิ้นทองบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็แต่ว่าก็นานๆทำทีนึงหมอช้างพี่มดดำอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
อ๋อ อ๋อ โอเค
นู่นแหละแต่ถ้ามูมูมูขั้นหนักนั่นน่ะหนักแค่ไหน
พี่เกิกยังไงเล่า
พี่เคยทำอะไรแปลกสุดกับร่างกายเกี่ยวกับการมูเตลู
เอาจริงๆนะผมเป็นคนเชื่อเชื่อเรื่องพวกนี้มากนะครับเชื่อมาตั้งตั้งแต่เด็กเชื่อสืบทอดกันมา แต่ตัวผมเนี่ยไม่ไม่นิยมที่จะเอาของแปลกปลอมจากข้างนอกเข้ามาในตัว
เออ จริง
อืม
เองเลย
เหมือน
เพราะว่าผมเชื่อว่า
อืม
คนเราทุกคนเนี่ยเกิดมามีเทวดามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองตัวเองอยู่แล้ว
คุ้มครอง
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราควรที่จะเราควรที่จะให้เกียรติเทวดาของเราก่อนเป็นเป็นอันดับแรก
เออพี่พูดน่าฟังอันนี้ถูก
อืมอืม
พี่กำลังบอกเราสิ่งเราเนี่ยเรามีเทวดาประจำตัวอยู่แล้ว
ใช่
บางทีไอ้พวกนี้ไม่ต้องจำเป็นที่แล้วแต่ความเชื่อนะแล้วแต่ความสบายใจนะ
ใช่คือคือถ้าเกิดว่าจะเอาเป็นพวกของก็เป็นก็เป็นพระเครื่องเป็นตะกรุดเป็นอะไรอย่างนี้ไป
อ่
อืมเอา
อืม
า
พวกของช่วยเสริมเอาดีกว่า
ใช่สักเสกลงของอะไรอย่างนี้ผมก็ไม่มีที่ตัวเลย
นะฮะ อืม
อ๋อ
ผมเชื่อว่าตัวผมดีอยู่แล้ว
อ่า
อ่า
พอดเองเป็นคนที่ เคยเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์มาแล้วด้วยซะ
ใช่ครับใช่ครับ
เปลี่ยนมาหลักแสนน่ะ
มันมีเบอร์หนึ่งประมาณแสนหนึ่งครับ
โอ้โห
โอ้โห
แต่ว่าแต่ว่าเบอร์ที่ใช้อยู่ประมาณสองสามหมื่นประมาณเนี้ยครับ
โอ้โห
แสดงว่าหมดค่าเบอร์โทรศัพท์ไปเนี่ยอ่ะ
<laughs>
หมอช้างอ๋อแต่เบอร์สองดีพอส
พี่ไม่เคยซื้อเลยนะเบอร์
มึงใช้เบอร์สอง
เบอร์สองอะตอนนี้ใช้เบอร์ที่หนึ่งอยู่แต่เบอร์ที่สองเนี่ยก็คือซื้อแล้วเก็บไว้เบอร์ที่สองประมาณแสนหนึ่ง
เนี่ย พี่ช้าง
ไม่รู้เบอร์ไหนดี
มันมันมีเลขหนึ่งกับเลขห้าเยอะๆอ่ะ เป็นยังไงเบอร์ที่สอง
ไม่ไม่คือคือ จริงๆทั้งทั้งสองเบอร์เนี่ย ก็ดีเหมือนกัน แต่ว่ามันดีคนละเรื่องกัน
ครับ
อ่ะเบอร์แรก
อ๋อ
อ่านะครับเบอร์เบอร์แรกเนี่ยถือว่าเป็นเป็นเบอร์ที่ถ้าสรรพคุณก็เหมือน เหมือนยาชุดเนี่ย มันก็จะดีในหลายๆ
รวม
เรื่อง
อ่า
อ่าหลายหลายๆเรื่องนะครับไม่ไม่ได้
วิวิตามินรวม
ไม่ได้โดดเด่นอะไรนะครับแต่ว่าผมเนี่ยชอบ เบอร์สอง
เออใช่
เออ
นะครับเพราะว่าซีรีส์เลขของเบอร์สองอ่ะคือเวลาเราดูเบอร์ครับมันมีหลักการคือเขาจะเอาตัวเลขอ่ะมาดูกันเป็นคู่คู่ สมมติเบอร์
ดีหมดเลย
เหรอเออเบอร์นี้ไม่ได้ใช้
เจ็ดตัวเนี่ยมันก็จะมี
เบอร์ที่สองอะไร
สามคู่สี่คู่เกิดขึ้นนะ
ไม่ได้ใช้ แต่ว่าจ่ายรายเดือนไว้
ซึ่งซึ่งเลขเนี้ย ที่ที่เบอร์สองเนี่ย
ใช่
เป็นเลขที่ค่อนข้างจะดีในเรื่องของการเจรจาเรื่องงานเรื่องความช่วยเหลือแล้วก็ ในเชิงของอ่ะความสวยงามนะเลขมันก็
สวย
ครับ
สลับไปสลับมา อยู่ในกลุ่มที่ดี
อ๋อแต่เดี๋ยวเปลี่ยนแล้วเพราะตอนนี้ใช้เบอร์หนึ่งอยู่
อ่า นะครับ
อ่า
เบอร์สองคือจ่ายรายเดือนทิ้งไว้อะไรอย่างนี้
ผมว่าเบอร์เนี้ยถ้าถ้าคนที่เขาชอบเลขนี้จริงๆอ่ะ น้องพอสเอาไปปล่อยต่ออาจจะได้แพง
เขาซื้อมีคนซื้อเลยนะได้เป็นมากกว่า
อ่า
เหรอ
นั้นนะ
อ่าเพราะว่ามันมี
อืม
มันมันมันวิธีการเรียงตัวเลขอ่ะมัน ค่อนข้างจะสวยแล้วก็แต่ว่าโดยเชิงงานนะเอานี้ก่อนอันนี้เราพูดถึงเบอร์
เรื่องวงการบันเทิงอะอยากอยากแบบอยากรู้ว่าเบอร์ไหนดี
อันนี้ทีนี้ พอวงการบันเทิงปุ๊บว่าชื่อเสียงอ่ะมันจะเป็นพวกตระกูล หนึ่งเก้าพวกนี้ก็จะ
อืม
อ่
ดี
อ๋
า
แต่ว่ามันมันควรจะอยู่หลัก
อ
ท้ายๆ
เออ
เบอร์โทรศัพท์มันดูจากข้างหลังมาข้างหน้ามันไม่ได้ดูจากข้างหน้ามาข้างหลัง
อ๋อ ครับ
แล้วถ้าถ้ามันลงท้ายด้วยพวกหนึ่งเก้าอะไรแบบนี้หรือว่าการมีเลขแปดเข้ามาเกี่ยวข้อง เพราะเลขแปดก็คือบันเทิงคือเงาคือพระราหู
อืม
อืม
นะครับก็ก็เป็นเลขที่ได้แต่ว่าอันอันสุดท้ายเนี่ยเบอร์สองเนี่ย มันเป็นเบอร์ในเรื่องของการได้รับความช่วยเหลือ ซึ่งซึ่งงานบันเทิงบางทีมันก็
อ๋อ ก็ดี
เราไปเราไปขอเขาเล่นเขาก็ไม่ได้ให้เล่นนะคือบางที เขาเป็นคนเลือกเราอะเราเป็นผู้ถูกเลือกอะนะ
ค่ะ
ครับ
ครับนั้นเนี่ยก็สามารถใช้ใช้ในเรื่องของการบันเทิงในเรื่องเหมือนกัน
อ๋
อ่า
อื
อต้องเบอร์สองแล้ว
ม
พี่เกิกเชื่อว่าถ้าเลขมันจะมามันก็จะมาหาเราเองนี่คนละแบบของพวกเราละ
ผมไม่เคยไปขอเลขอะไรเลย
ค่ะ
อืม
แต่แต่ผมก็เชื่อนะว่าเลขเลขนี้ดีเลขนี้ไม่ดีเลขอะไรที่ผมควรจะหลีกเลี่ยงไว้ผมรู้นะแต่ว่าผมผมก็พยายามหลีกเลี่ยงที่จะไม่ไปขอไม่พยายามที่จะไปลักไก่เอาโชคชะตาที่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 มันดีแทนที่มันจะไม่ดีก่อนแล้วค่อยมามาดีเพราะผมมีความเชื่อว่า
ค่ะ
มันสวิง
ชีวิตคนเรามันจะเป็นอย่าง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 เงี้ยก็ปล่อยให้มันเป็นไงเพราะฉะนั้นได้เลขอะไรมาก็ปล่อยให้มันเป็นไปอย่างนั้นดีกว่า
อ
โดยโดยโดยที่ผืมไม่เคยไปขอเลขอะไรมาเลยสักครั้งหนึ่ง
ม
แต่บ้านเลขที่พี่นี่เลขสวยมากเลยนะเก้าสิบเก้าทับเก้าอ่ะ
มีคนถามบ่อยว่าผม ผมไปใช้ความเป็นดาราของผมไปขอมาหรือเปล่า
เออ ยังไงฮะ
ไม่เลยคือผมซื้อที่นั้นเนี่ยเลขนี้เป็นเลขที่เจ้าที่ที่นั่นให้ผมมา
หรอ
อืม
คือผมซื้อที่ที่นั่นเสร็จปุ๊บเนี่ยน้องคนที่ขายที่ให้ที่ที่เขาเดินเดินเรื่องให้อ่ะเขาก็บอกว่าอ้างเกิดค่ะนี่นี่ค่ะขอทะเบียนบ้านมาให้แล้วผมว่าอ้าวขอมาให้แล้วเหรอแล้วเลขสวยเปล่านี่เลยค่ะเก้าสิบเก้าทับเก้าเฮ้ย เก้าสิบเก้าทับเก้าไปเอาเลขนี้มาได้ไงนี่มันเลขท่านท่านสสสสสจอะไรอย่างงี้ป่ะ
เออเป็นเลขแบบผู้มีอิทธิพลนะ
คือคือมันเป็นเลขคนคนรวยคือมันเป็นเลขคนรวยมันเป็นเลขเบิ้ลนึกออกไหมแต่ก็อยู่กันมาสิบกว่าปีแล้วในบ้านหลังนี้อย่างมีความสุข
เก้าเก้าเก้าเป็นคนชอบรู้สึกแพงเหลือเกินทะเบียนแปดแปดแปดประมูลไปล่าสุดมากกว่าสิบเอ็ดล้านอีก
แพงแพง
ประมาณแพง
ทะลุสิบเอ็ดล้านเก้าเก้าเก้าไอ้พวกเลขตองเลขเบิ้ลนี่มันคืออะไรพี่ช้าง
จริงๆจริงๆก็ขึ้นอยู่กับว่าเป็นเลขลักษณะไหนนะครับคือโดยธรรมชาติของเลขเก้ามันเป็นเลขแห่งจิตวิญญาณนะ มันเป็นเลขของเหมือน ดาวหางอ่ะ
ครับ
ไม่ไม่ได้มีทิศทางในการโคจรที่ชัดเจนแล้วก็เป็นเลขของสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ครับ
คือคือบ้านที่ซีรีส์ที่เป็นอันนี้พูดถึงบ้านแล้วกันนะที่เป็นตระกูลเลขเก้าเยอะๆทับเก้าเก้าอะไรพวกนี้ก็เป็นบ้านที่มีของเก่าของโบราณเสาตกน้ำมันสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยสิ่งที่มองไม่เห็นหรือว่ามีปรากฏการณ์เหนือธรรมชาติ
ครับ
เกิดขึ้นในในบ้านเนี่ยอยู่เสมออ่า
นั่นไงเห็นไหม เห็นผีเดินกันว่อนเลย
อ่า
โอ้ แขกแขกรับเชิญไงแขกรับเชิญมา
อ๋อเหรอ บางทีเราอาจจะชอบเก้าเก้าเก้าแต่แบบบางทีการไปเก็บเหนือเหนือธรรมชาติ
ใช่มันจะเป็นเรื่องแบบเหนือธรรมชาติอ่านะครับ
กลายเป็นเหนือธรรมชาติไปอืม
แล้วเราก็รู้สึกชอบซะด้วยสิ
จะอยู่ที่คนไงใช่
อ่า
พี่ชอบพี่ชอบ
ไหมล่ะ
ใช่
แนวนั้น
ใช่
เอาละเพราะฉะนั้นเราจะเข้าคำถามข้อต่อไปเกี่ยวกับเลขฮะ
อ่า
คุณคิดว่าเลขคู่ใดใช้แล้วอาจจะทำให้หัวบันไดของคุณเนี่ยไม่แห้งมีคนมาลุมรักคุณเต็มไปหมดเลยล่ะ
อ๋อ
อุ้ยตายแล้ว
ไอ้นี่ไม่ควรจะใช้แล้วเพราะรักทีไรมีปัญหาทุก
เออ
โอ
ครั้ง
อ่า
้ย
หนูขอเรื่องงานอย่างเดียวเลยแต่ว่าเดี๋ยวหนูจะทายมาเพราะหนูอยู่
เข้าตัว
นะฮะ
กับหมอดูเยอะ
อ่า
เลขคู่ใดเนี่ยใช้แล้วทำให้สี่หกสองสองเออคู่คู่อ่ะ สองสองหนึ่งเก้าคุณเลือกเลขอะไรคุณปุ๊กเกอ
หนูว่าสี่หกสี่หกแล้วก็มีห้าอะไรเนี้ยน่าจะเป็นเรื่องงาน
เออ
หนึ่งเก้าเนี่ยคือวันเกิดบุโกะเลยไม่น่าใช่เรื่องความรักบุโกะคิดว่าสองสอง
แต่หล่อนเป็นคนที่ประสบความสำเร็จเรื่องความรักนะ
ก็ประสบความสำเร็จได้รอบเดียวไง ยาวนาน
อ้าวทำไมต้องโมโหด้วยอ่ะ
แต่ว่าหลังจากคือไม่คืออย่างนี้พี่เกิดคือหนูอะไม่เคยคิดว่าตัวเองจะมีความรัก
เออ
พอคบมาสี่ห้าปีแล้วพอวันหนึ่งมันรู้สึกว่าแบบอยู่สถานะแฟนเราเป็นพี่น้องกันเราก็รู้สึกว่าพอเรากลับมาโฟกัสที่เรื่องงานรู้สึกเราอยากสนุกสนานไปเพราะเรา
อย่าร้องไห้ ไปเชียงใหม่เดี๋ยวก็ไปคิดถึงเขากลับมาก็ทำงานไม่ได้
เอ้าว่าแล้วทำไมถึงไปเชียงใหม่บ่อยเนี่ย
อะไรอะ ผู้ชายไม่ได้อยู่เชียงใหม่ผู้ชายอยู่ปราจีนบุรี
อ๋อ อ๋อโอเคโอเค
เออ
บอกจังหวัดด้วย
ก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นสองสองมากกว่า
อ่
เออ
ทำไมเหรอ
า
อะไรนะ
แล้วมีไหมตัวเลขเรา
ตอนนี้เหรอ
หนึ่งเก้าความรักไม่ดี
หนึ่งเก้าคือวันเกิดหนูแต่หนูคิด
ค่ะแล้วความรักหนูเป็นไง
ตอนนี้เหรอตอนนี้หนูเป็นไลฟ์สไตล์แบบ open relationship
เออ
อ่า
เอางี้ดีกว่าคนต้องคิดว่ามาดามมีผัวเยอะมี
เออ
อ่า
เด็กเยอะ ฉันไม่ได้คิดเล็บปุกโกะเลย
โอ้โห
จริงเหรอ
ฉันไม่เคยมีผัวเลยชาติเนี้ย
ให้อ้าวขอโทษนะคะให้เครดิตดีดีเรื่องเนี้ยให้เครดิตดีดี
ฉันเชื่อว่าเธอเลือกอะไร
สองสอง
ทำไมไม่เลือกหนึ่งเก้า
หนึ่งเก้ามันเป็นวันเกิดตัวเอง
ก็หล่อนถึงมีผัวดีไง
โหเหรอ เอาเอาเป็นหนึ่งเก้าแล้วกันนะเออ
ว้าย
เหรอ หนูเกิดวันที่สิบเก้ามีนาอ่ะหนูพูดเลย
อ่า
ไอเนี้ยล่ะถ้า
ผมเหรอ
สามตัวนี้มีอะไรอยู่ในในเบอร์โทรศัพท์เธอบ้าง
หนึ่งเก้าไง
หนึ่งเก้านะครับ
แต่ผมอะแต่เลขที่ผมชอบอะผมว่านะผมว่าสี่หก
เพราะ
หกก็เหมือนหกเก้าคนดูรูปหกเก้าสิ
เออแล้ว
มัน
เออ
ชีวิต
infinity เหรอ
สี่ก็เหมือนเฮ้ยไปสี่กันเปล่าไปสี่กันเปล่าอย่างเงี้ย
เก้า
นั่น
หก
ถึงว่า
มึง
หกก็ได้แม่
สิ
ถึงว่าอีดอก
ถึงว่าคุณพอสคุณคิดในเรื่องเนี้ย
อีห่า เขาถึงมาด่ามึงออกรายการกูไงอีผี
เอ อหกเก้าสี่เก้าอะไร
เป็นการ
สี่หก
กันงงไป
ตีความที่
ไง
หมด
ที่เกิดมาไม่เคยคิดเลยว่ามันจะมีมุมนี้
เอาเหรอ
เออ มึงเนี่ยนะอีดอกไม่คิดว่าเก๊กนั่งเป็นพระเอกก็ดีอยู่แล้วอีดอกตอบเรื่องความรักปุ๊บ
แล้ว แล้วเมื่อกี้มาถึงนะบุโกะมาถึงนะพอทำไมรู้ไหมเอาสเปรย์แอลกอฮอล์ฉีดพ่นเก้าอี้ให้บุโกะนะบุโกะไม่แปลกใจเลยที่ขนาดกระเทยยังหลงอะไรเงี้ยแล้วผู้หญิงจะเหลือยังไงอ่ะเออ
สรุปคุณพอสลันชีวิตคุณเนี่ยแหละมีแต่คนมาลุมรัก คุณตอบว่าเลขอะไร
สี่หก
สี่หก คุณเกิดฮะตอบเลขอะไรฮะ
ครับผม เอาเท่าที่ความรู้ผมมีนะครับในความตัวเลขในความหมายของผมเนี่ย
อ่ะ
นะครับ เลขสี่ ไม่ค่อยดีสีมองเท่งเพราะว่ายืนยืนขาข้างเดียวขยกขยเยก เลขหกเป็นเลขของเทพ เลขสอง ข้ามเลขสองก่อนเลขหนึ่งคือเลขของเทพ เลขเลขเก้าคือเลขของพระเลขสองคือเลขของความรัก เพราะฉะนั้นสองสองครับ
โอ้โหพี่วนไปถึงดาวอังคารกลับมาที่สองสอง
วนกลับมาได้
จริงวนถึงไปดาวอังคารอ่ะ
สองสอง
เออ
สองสอง
สามคนไม่มีใครตอบเหมือนกันเลยปุ๊กโกะตอบ
สิบเก้าค่ะ
ขอตอบ
สี่หกครับ
แล้วก็สองสอง
สองสองรักรัก
เลขคู่ใดครับใช้แล้วอาจจะทำให้หัวบันไดไม่แห้งมีแต่คนมารุมรักฮะ
อ่าคำตอบที่ถูกมีคนตอบถูกแน่นอนนะครับนั่นก็คือเลข
ครับ
สี่หกครับ
เฮ้ยถูกอีกแล้วเหรอ
เฮ้ยใครจะไปเชื่อ
จริงเหรอ
เฮ้ยพอดเนี่ยพอดต้องมีแต่ความสี่ความอะไรนะฉันว่านะ
ไม่ใช่แต่มันมันไม่ได้มาจากความหมายที่พอสบอก
เอาเหรอ
พอด
ไม่ใช่ใช่ไหม
ใช่ไหม
พอด
สี่มาจากสี่จริงไหมคะ
สี่ไง
สี่มาจากภาษาอีสานที่แปลว่าสี่กันจริงไหมคะอาจารย์ช้าง
พอดต้องระวังนะ พอดต้องระวังนะ
แต่จริงๆนะแต่ถ้าฉันเลือกเองฉันก็ไม่เลือกสี่หกนะ
มันใช่ไหมคะ
เออ
ฉันเลือกหนึ่งเก้า
เออเพราะว่า เออเพราะว่าหนูว่ากลุ่มเลขสี่เลขหกเลขห้าน่าจะเป็นเรื่องงานมากกว่า
ไม่เอา
ไม่ไม่พอคือสี่ก็เป็นเรื่องหนึ่งหกก็เป็นเรื่องหนึ่งแต่ว่าพอมันมาอยู่ด้วยกันเนี่ยดาวเขาเรียกว่าเป็นดาวพุธกับดาวศุกร์นะครับโบราณเนี่ยมีคำกลอนนะพุธศุกร์อีกคู่อย่าดูเบามักมัวเมาเสพสมจนสมสาร
เอ๊ะคุณ
แม่
โอ้
โง่อะ คุณนี่ทับนับวันชักจะเหมือนใครแล้วเนาะ
เนี่ย
ไม่มันรู้มานานแล้วแต่ไม่ยอมไม่ไม่พูดฉันเอง
โอ้
เป็นคนไม่โอ้ภูมิ
สี่หกเฉย
ตัดทิ้งตัด
<laughs> รู้รู้มานานแต่ไม่พูดแต่ว่าจะบอกว่า เบอร์เบอร์ก้องปิยะมี เลขเนี้ยเลขสี่หกเนี่ยมีก้องปิยะมี
สี่หก
จริงเหรอ
มีสี่หกเสียบสมจนสมสาร
ก้องปิยะมีสี่หกเหรอ
มีสี่หกมีหกเลยเบอร์
กูเห็นร้องไห้ตลอดเลยก้องปิยะ
เสพสมไม่ไม่ได้ไม่ได้เออ
เสพ เสพสมจนสมซานเลยเหรอครับ
อ่า
โอ้โห
ดังนั้นเนี่ยคือจะบอกว่าคำถามมันคือว่ามีความรักแบบหัวมันไดไม่แห้งคือคนเข้ามา เยอะแต่ไม่ได้บอกว่า ความรักมั่นคงอะไรนะ คือมันหมายถึงมีโอกาสในเรื่องของความรักเข้ามา
ความรักใหม่ๆมีไหมของเรามีสี่หกไหมพอส
อ่า
ไม่มีครับ
เด้อดีแล้วมึงอย่ามีเลยแค่นี้ปัญหาก็เยอะแล้วลูก
โอ้
เอาแค่ปกติ
แสดงว่าไม่ค่อยมีดวงทางทางนี้
เออพอละ
ไม่มีไม่มีครับ
มันมีเมียทีไรแม่ปัญหาเยอะทุกทีลูกเอ
โสดโสดโส้ดโสดโสด
ย
แต่ดูจาก
ว่า
ยี่สิบ
การแปลแล้วก็พอจะเข้าใจ
คน
ฮะ
วันนี้คุณพอสคุณโอ้โหตายแล้วคุณถูกแบบว่าตอบถูกเกือบ
มาแรงเนาะ
ตอบ
สอง
หมดเลยอะ
มั่วๆเลยเนี่ย
ข้อแล้วว่า
ฮะ จริงๆแล้ว เป็นคนที่ไม่อยากจะเชื่อว่าจะตอบคำถามถูกนี่ไง
มากระดวงมากระดวง
นี่แบบ present
พ่อแท่งทองวันนี้เป็นพ่อแท่งทอง
ดูสิอันนี้ present นะ present หนูอยู่รู้จักกับหมอดูมึงมึงมึงยังไม่ตอบถูกเลยสักข้ออ่ะ
จริงๆแล้วว่าหนูอยากตอบถูกแต่พอสอยู่ตรงนี้
อ่า
หนูก็เลยให้ผู้ชายดีกว่า
โอ้โห
ความรักหนูดีไหมคะ
ความรักหนูตอนนี้เหรอความรักหนูเฉยๆเพราะ
ค่ะ หนูพูดออกทีวีค่ะเพราะว่าแม่เขาก็อยากให้หนูกลับมาคืนดีกับแฟน
ไอ้
คือเรื่องของเรื่องนางมีความรักคบกับแฟนมาตั้งหลายปี
อืม สี่ปีสี่ปี
ล็อกสี่ปี
เออ
อยู่ดีๆ
ทำไม
เขาไปเพราะอะไรคะ
โควิดค่ะ
ทำไมคะ
ทำไมอ่ะ
ไม่หรอกคือเอาอันนี้พูดพูดที่นี้เดี๋ยวจะได้จบเลยเอ้ย
อ่ะร้องไห้
อ่ะ
เดี๋ยวไม่พูดไม่ร้องไห้เดี๋ยวไปร้องไห้ในการแฉเออจะได้
ร้องไห้ค่ะร้องไห้ค่ะ อ๋อไม่ร้อง เออเออ อีดอกมึงจะมารายการกูจะมาขายของไม่ได้ค่ะ
มาขายของหน่อย
อ๋อมึงร้องที่นี่ไปเลยค่ะกูไม่ให้มาแล้วค่ะ
ไม่เอาไม่ไม่มีร้องไม่มีร้องเพราะมันไม่ได้เรื่องน่าเศร้าหนูการเลิกลากันไม่ใช่เรื่องน่าเศร้าเพราะเราเลิกกันแบบเป็นเพื่อนกัน
เพราะอะไรโควิดทำไมถึงเลิกกัน
คือบุโกะอะหลังๆพอโควิดเราก็แยกกันอยู่เขาก็กลับไปอยู่บ้านเขาเราก็อยู่บ้านเรา
อ่า
พอเสร็จแล้วเรารู้สึกว่าพอเราอยู่คนเดียวเรารู้สึกเออมันไลฟ์สไตล์ชีวิตเรามันแบบดูโลดโผนขึ้นมันสนุกสนานขึ้นเพราะฉะนั้นก็อย่างที่บอกไงว่า
รักแท้แพ้ระยะทาง
มันก็ไม่ใช่อย่างนั้นเราก็เลยรู้สึกว่าลองใช้ชีวิตแบบ Open Relationship ด
อู้
อ๋อแปลแปลเป็นไทยหน่อย
ู เอ อ
Open Relationship คือ
อ่ะ ก็คือความสัมพันธ์แบบเปิดแบบเป็นเพื่อนกันพี่น้องกันลองดูซิว่าแบบไหนจะชอบสุดท้ายแล้วเราก็คุยว่าเป็นพี่น้องดีกว่าอันนี้คือเรื่องจริงแล้วการเลิกลากันไปไม่ได้โกรธไม่ได้เกลียดกันเพราะว่ายังคุยกับแม่เขาอยู่ก็ยังถามว่าเธอเป็นยังไงสารทุกข์สุขดิบตอนนี้เขาก็มีแฟนใหม่แล้ว
อ่า อ๋อ
เราก็ไม่ได้ซีและไม่ร้องไห้ด้วยนะแต่เรารู้สึกดีใจที่เขาเนี่ยก็ได้เจอคนดีๆส่วนเราก็ เฮฮันเลฮันเลวงกาเฮ
เอาละปากเก่งช่างเขาช่วงนี้ความรักของคนอะไรคนราศีอะไรที่ต้องระวังหลังจากที่มีการดาวยงดาวย้ายมากมายทั้งเราดาวพฤหัส
เปิ้ล
จริงๆเตือนเนี่ยคงเตือนราศีตุลมากกว่า
อ่า
นะครับเพราะว่าเป็นราศีที่พระราหูเนี่ยเล็งกับตัวราศีเกิดมันก็จะทำให้ส่งผลให้เหมือนกับความรักตัดสินใจด้วยอารมณ์ชั่ววูบ คือเรื่องความรักมันเป็นเรื่องที่บางทีใช้
ตุล
แฟนเธอเหรอ
อารมณ์อย่างเดียวไม่ได้นะก็ต้องมีองค์ประกอบอย่างอื่นเข้ามาแต่อย่างอย่างบุ๊คโกะชีวิตเขาเริ่มต้นใหม่ไง
ไม่ใช่ หนูเมธ ใช่เริ่มต้นมา
เออเอาชีวิตหล่อนเริ่มต้นใหม่ได้แฟนใหม่ราศีเมษ
ชีวิตเขาเริ่มต้นใหม่
แม่เอาหนูขอถามหน่อยเดี๋ยวหนูจะเดินทางไปเมืองนอกหนูมีโอกาสจะได้
ไง
daddy sugar อุปถัมภ์ค้ำชูหนูไหมคะ
อ๋อไม่ได้หรอกค่ะลูกไม่ได้หรอกค่ะ
อ่า
เอาไม่ได้เหรอ
กลับมาค่ะกลับมาตื่นค่ะตื่นค่ะ
ว้ายต้องหาเงินเองแล้วว้าย
ตื่น ตื่นแล้วก็ไปโฆษณาช่วงต่อไปนะ
เอาเหรอโอเคโอเคว้ายไม่ได้เลย <laughs> ไม่มีใครเลยไม่มีใครเลยโอ้ตายแล้ว
พอดได้สามคะแนนค่ะหนูต้องตื่นค่ะลูกตื่นตื่นนะ
จิ้งจกทัก